วิธีตั้งค่าหน้าจอให้แผนภาพดวง ตรงเป๊ะๆกับ มือถือของเรานะฮะ อันนี้จะเห็นว่ามี เลื่อมๆนิดนึงนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ดาวหลุดออกจากสีฟ้าด้านบนเยื้องมากเกินไปเนี่ยนะครับ ก็มาที่นี่ครับเมนูนะครับ มาที่ตั้งค่า มาที่หน้าจอปรับแต่งเองนะครับ แล้วก็มาหน้าจอปรับแต่งเองตรงนี้นะครับ เวลา ติ๊กปั๊บมันจะ ใช้ค่าข้างล่างนี้ในการปรับแต่งนะครับ อาจจะทำให้สวยขึ้นกว่าที่ ที่เลือกไปให้ตอนแรกนะครับ เช่นอันนี้นะครับ ถ้าถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นลูกศรตรงกลาง ที่ยาวๆนะครับ อันนี้ยังเพี้ยนๆอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงกลางจอ เราก็ทำการปรับกับเช่น ขนาดวงดวงเนี่ยเราลองเพิ่มดูฮะ ทำให้ แผนภาพเกิดความสมดุลมากขึ้น ลูกศรตรงกลางจะเล็กลงนะครับ เอาให้เล็กลงจนถึง โผล่สามเหลี่ยมตรงกลางนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ตรงกลางมีรูปสามเหลี่ยมนิดหนึ่งนะอย่าเพิ่งให้หายไปเลย เพิ่มให้ขึ้นมานิดนึงนะครับ แบบนี้ โอเค อันนี้มาดูที่ ขนาดดาวนะครับ เก้า เป็นสิบ เป็นสิบเอ็ด เนี่ย เป็นสิบสอง อันนี้แล้วแต่เราผมว่าเยอะไป สัดส่วนที่เหมาะสมน่าจะสัก เก้า ถูกแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการซูมฮะ ระยะ จากศูนย์กลางนะ ซูมลงไป ศูนย์จุดเก้าเก้า กดลบมา ศูนย์จุดเก้าแปด ประมาณนี้นะฮะ ผมเอาสัก ศูนย์จุด เก้าเจ็ด ก่อนนะครับ คราวนี้ผมจะขยับระยะล่นไปข้างบนนิดหนึ่งก็ลบ ซ้ายขวาก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ลองซูมระยะจากศูนย์กลางขึ้นอีกนิดหนึ่ง อืมกำลังดี คราวนี้ลองไปเปิดแผนภาพจานแบบสี่ วงดูนะครับ โอเค ดูเรียบร้อย ไม่มีอะไรล้นหลุดนะฮะ ก็ได้สวยงามอย่างที่ต้องการแล้วครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะปรับเองเราก็มาที่ตั้งค่าหน้าจอปรับแต่งเองนะครับ มันจะมีตัวติ๊ก หน้าจอปรับแต่งเองไว้อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าตามที่ณตอนนี้ ผู้พัฒนาใส่มาให้มันจะ ก็คือการติ๊กออกแบบนี้จะประมาณนี้นะครับ มันอาจจะมีเยื่องๆนิดหนึ่ง เราสามารถไฟล์จูนได้โดยติ๊กถูกแล้วก็เล่นกับค่าพวกนี้อย่างที่แสดงให้ดูนะครับ